ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง NICE EZ Gaming นะในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Revelation M นะ สำหรับวันนี้ผมเนี่ยจะมาแนะนำทางด้านของอาชีพนะครับแต่ละอาชีพเลยของแต่ละตัวเลยนะว่าเราเนี่ยควรมีอาชีพเสริมเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวละครอาชีพเสริมแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างแล้วก็วิธีการทำด้วยนะครับก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ร้าน Easycard รับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอนนะครับดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากจะเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องอาชีพกันบ้างนะครับอาชีพที่ผมแนะนำ5อาชีพเนี่ยอันนี้จะเป็นอาชีพเสริมนะให้มาเข้าที่ตรงนี้นะครับนี่ด้านขวาสุดนี้แล้วก็กดไปที่อาชีพเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นอาชีพอะไรบ้างมันจะมีทั้งหมดเนี่ย5อาชีพอาชีพแรกเนี่ยคือโจรเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายทางด้านของความสามารถของโจรก่อนแล้วกันนะครับโจรเนี่ยมันจะมีการพรางตัวที่ดีนะครับแล้วก็สามารถลักขโมยได้ด้วยใครที่ชอบแบบลักขโมยชาวบ้านนะครับก็ไปกดลักขโมยได้แล้วก็จะมีในส่วนของการที่เพิ่มทางด้านของ buff ด้วยไม่ว่าจะเป็นการลงดันตีบอสเนี่ยเราสามารถจับตีกับเพื่อนได้แล้วก็จะมีทางด้านของ buff ตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยจะมี buff ช่วยทีมด้วยนะครับ สำหรับพ่อครัวผมคิดว่าน่าจะทำอาหารในระดับที่สูงได้แล้วก็จะได้ทางด้านของ debuff ATK ด้วยแล้วก็ Defense ด้วยนะครับมันจะได้เยอะมากๆเลยแล้วก็มีทางด้านของการเพิ่มเลือดด้วยใครที่ชอบแนวพ่อครัวก็ลองทำตรงนี้ดูได้นะครับ อาชีพที่3มันจะเป็นในเรื่องของนักดนตรีนะนักดนตรีเนี่ยสามารถเล่นเพลงได้หมดเลยครับเล่นเพลงเพื่อเพิ่มทางด้านของค่าเลือดหรืออะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกชนิดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเปียโนนะครับกลองแล้วก็พวกพิณหรือว่าอูคูเลเล่หรืออะไรพวกนี้นะครับพวกแตรอะไรพวกนี้สามารถเล่นได้หมดเลย 4 อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแฟชั่นนะครับใครที่ชอบสายแฟชั่นแนวแต่งหน้าหรือแบบทำทรงผมใหม่หรือสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างโดยที่ตัวเองเนี่ยเบื่อแล้วอยากจะเป็นรูปร่างใหม่ก็ไปหาบัตรเปลี่ยนหน้านะครับแล้วก็จ่ายในราคาที่สูงอาจจะต้องใช้เพชรเติมอะไรพวกนี้จ่ายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายแฟชั่นอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแฟชั่นเสริมของเรามานะครับโดยที่คนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เล่นสายเนี่ยครับอาจจะได้แฟชั่นไม่เหมือนกันส่วนในเรื่องของการแต่งหน้าหรือการทำผมย้อมสีเนี่ยเราสามารถทำได้แล้วก็ย้อมได้ตลอดเวลาเลยอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องปลดไปถึงขั้นไหนนะครับเพื่อที่จะสามารถย้อมสีผมได้นะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อาชีพสุดท้ายนี่จะเป็นนักบัลเล่ต์นะครับก็คือมันจะคล้ายๆกับนักเต้นระบำเลยครับมีการเต้นมีการแบบเพิ่มการเชียร์น่าจะเพิ่มในเรื่องของทางด้านของ buff อะไรพวกนี้แหละครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยเหลือทางด้านของทีมเราในการลง war หรือว่าในการตีบอสได้หรือเปล่านะ ทีนี้เรามาดูวิธีหาของกันบ้างครับผมจะให้ดูทางด้านของเลเวลก่อนเลเวลเนี่ยขั้นต่ำมันต้อง30บวกหมดทุกอาชีพเลยนะครับตรงนี้จะเป็นเลเวลนะมันจะบอกอยู่ว่าเลเวลอาชีพของเราเนี่ยจะมีจำกัดอยู่ที่33ทุกตัวเลยนะครับทุกตัว33หมดเลยนะนี่ผมจะกดให้ดูทุกตัวเลยครับ มันจะ33หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังทำตรงนี้ไม่ถึงนะครับรีบทำด้วยนะวิธีการทำง่ายมากเลยครับมันไม่ได้ยากเลยเงื่อนไขในการทำทั้งหมดเนี่ยก็คือ 1 เราเข้าไปตรงนี้เราสามารถกดภารกิจรายวันนะครับตรงเนี้ยทำให้มันหมดไปเลยได้นะครับจะให้เลเวลของเราเนี่ยขึ้นมาได้เยอะขึ้นผมกดตรงเนี้ยอันนี้ผมทำไปเยอะแล้วนะครับทำไปเยอะแล้วเลือกหาอันที่มันสีม่วงก็ได้ครับหรือเราจะรีตรงนี้กดรีตรงนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันใช้ทางด้านของแต้มเนี่ยในการรีนะครับกดรีไปเพื่อจะหาสีม่วงสีฟ้ามันอาจจะได้ค่า XP น้อยใช่ไหมก็เอาสีม่วงไปก็ได้ครับเนี่ยมันสามารถทำได้ ถ้าเกิดยังไม่พอใช่ไหมยังไม่พอแล้วก็จะมีวิธีอื่นที่ทำได้เหมือนกันครับก็คือวิธีนี้ เนี่ยครับให้เรากดมาที่ตรงนี้นะแล้วก็มองดูครับตรงนี้จะเป็นการเก็บพืชเก็บพืชเนี่ยมันจะมีตำแหน่งบอกนะครับว่าเราสามารถเก็บตรงไหนได้บ้างแล้วเราก็กดไปที่ตำแหน่งตรงนั้นได้เลยพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปให้เลยครับนะแต่ละจุดเนี่ยคือจะเพิ่มความสามารถไปด้วยนะยิ่งถ้าเกิดเราเลเวลสูงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บพืชสีทองได้ครับแล้วสีทองเนี่ยจะได้ค่าพลังแล้วก็ค่า XP ที่สูงขึ้นด้วยแต่ก็เสียทางด้านของ stamina เยอะเหมือนกัน stamina เนี่ยจำกัดอยู่ที่ 1,400 ต่อวันนะครับอันนี้คือต่อวันนะมันจะมีขวดยา XP ในการเพิ่มให้อยู่นะสำหรับตรงนี้นะครับเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันจะบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยสังคมศาสตร์อย่างเงี้ยกด5ครั้งอันนี้ที่ผมทำเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการ craft ของ craft ของก็จะอยู่ในช่วง3อันสุดท้ายครับ3อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ craft หมดเลยพวกนี้จะเป็นการฟาร์มทั้งหมดตัดต้นไม้ก็ฟาร์มได้คือตัดไปทั้งวันได้ครับจนกว่า stamina เราจะหมดอ่ะตีหินก็ตีได้ครับ แล้วก็เก็บดอกไม้เก็บได้เหมือนกันแล้วก็ตกปลาด้วยตกปลาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องซื้อเหยื่อหรือเปล่านะครับแต่เหมือนจะมีการซื้อเหยื่อด้วยซื้อเหยื่อเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปตกตกเสร็จปุ๊บก็จะได้ค่า XP เพิ่มขึ้นมาครับยิ่งเราเลเวล XP สูงๆเนี่ยครับก็สามารถปลดทางด้านของสีทองได้เรื่อยๆนะอย่างเช่นปลาเนี่ยผมกดลงไปเห็นไหมครับจะมีปลาสีทองอันใหม่ๆเยอะเลยผมสามารถตกปลาสีทองพวกนี้ได้แล้วก็ตกปลามาเก็บได้ด้วยแต่อีก3อย่างเนี้ยอีก3อย่างเนี้ยครับเราสามารถ interact กับมันได้แล้วก็ทำได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปทำสักอันหนึ่งแล้วกันเอาเป็นอันนี้แล้วกันครับเอาเป็นพ่อครัวนะเดี๋ยวผมจะพาไปทำพ่อครัวตรงนี้นะครับแล้วมันก็พาเดินมาเรื่อยๆจนถึงจุดหมายนะครับอันนี้คือปล่อยให้มัน auto ไปได้เลยนะแล้วก็เนี่ยมันจะใช้แต้มพลังงานเนี่ย3ในการทำ1ครั้งก็จะได้ทั้งหมด5อันเราสามารถเปลี่ยนของได้ด้วยนะครับอันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยมันจะบวกค่าพลังอะไร 50% เนี่ยเราสามารถกินอาหารเพิ่ม buff ตรงนี้ได้ใครที่เป็นพ่อครัวเนี่ยน่าจะโดดเด่นในด้านนี้นะแล้วกดทำไปได้เลยครับมันก็จะทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จ อันนี้นี่คือความสามารถในการ craft ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำยาแบบเพิ่มเลือดหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างบ้านนะครับหาไม้มาสร้างบ้านในบ้านเราอ่ะก็สามารถทำได้เหมือนกันตรงนี้ มาถึงการเลือกอาชีพบ้างนะครับผมอธิบายทางด้านของความแตกต่างของแต่ละอาชีพไปแล้วนะทีนี้ผมจะเลือกเป็นอาชีพโจรนะครับโจรน่าจะเหมาะสมกับผมที่สุดแล้ววิธีการไปก็เนี่ยแหละครับตามไปเลยก็คือปล่อย auto ไปได้เลยครับมันก็จะมี NPC อยู่ตรงเมืองใหญ่เลยครับเราสามารถเลือกได้หมดเลยโจรอยู่ตรงนี้เราก็เลือกตรงนี้ไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปให้ ผมพร้อมแล้ว ร้อยครับผมได้แล้ว นี่แล้วก็จะมีทางด้านของพวกแต้มโจรให้นะครับว่าเราควรทำอะไรบ้างก็จะสอนหมดเลยแล้วก็จะมีเนี่ยครับ buff พวกนี้เราสามารถกด up ได้ถ้าเกิดแต้มเราถึงแล้วนะภารกิจของแต่ละอาชีพเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับในของผมเนี่ยก็จะมีให้ลักขโมยนะเนี่ยผมก็กดตรงนี้ครับมันก็สามารถเรียกทางด้านของตัวพวกนี้มาได้ด้วยพอเรียกเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ จะเป็นการ search ของก็ได้นะเนี่ยจะเป็นการลักขโมยอย่างนี้นะเราก็ต้องดูด้วยครับต้องเดินตามด้วยนะอย่าให้เขาหันมาเห็นเรานะครับเหมือนจะเป็นการสอนซะมากกว่านะครับเสร็จปุ๊บก็จะมีบอกแล้วเนี่ยว่าเราสามารถขโมยของได้แล้วสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ